อะไรก็ยอมเธอครับ
君の虜にな。
ต้องยอมเขาด้วยจริงๆกับตัวของ 7 ที่นั่งมาแรงจริงๆครับกับ Fortuner 2.4 ตัว V สีดำปี 2020 โฉม Minor Change นะครับผมมาให้แบบแจ่มๆสวยๆเลยนะครับเป็นโมเดลที่โอ้โหบอกเลยว่า ไม่ตกยุคจริงๆนะครับหลายคนหลายท่านก็ยังแวะเวียนมาถามไถ่กันมาตลอดนะครับยอดขายก็อันดับหนึ่งนะครับผมทั้งตัวของป้ายแดงแล้วก็ตัวของมือ2เช่นเดียวกันอ่ะหน้าตาของเขาไม่ต้องพร่ำพรรณนามากนะครับผมแหม ถูกอกถูกใจแทบจะทุกเพศทุกวัยเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวด้านหน้าของเขาล้ออะไรต่างๆสีสันนะครับผมสวยงามได้ความดุความดำของเฉดสีนี้เข้าไปกับโมเดลนี้อีกเข้ากันมากๆเลยตัวขับ2เดี๋ยวพาไปชมภายในครับก็จะเป็นตัวของเบาะสีน้ำตาลเข้มนะครับผมไปชมกันครับดูกันนะ โอ้เห็นไหมโอเคนะด้านในนะครับผมก็สวยงามมาในโทนของสีน้ำตาลแล้วก็ตัวของสีดำนะครับผมคอนโซลหน้าสวยแล้วก็ตัวพวงมาลัย Paddle Shift ตัวนี้มีให้ครบใส่ insert มาเป็นตัวลายไม้นะครับไฟเรืองแสงต่างๆก็ในโทนของสีฟ้าดูสบายตาคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ที่พักน่องด้านข้างทั้งสองฝั่งก็มีนะครับเกียร์ออโต้ขับระยะทางไกลๆบางทีคนใช้ Fortuner นะวิ่งกันทีวิ่งต่างจังหวัดวิ่งเที่ยววิ่งทัวร์โอ้โหถือว่าโอเคก็ได้รับความสะดวกสบายในเรื่องของการเดินทางนะครับผมแล้วก็ช่วงของด้านล่างนะครับผมตัวของลายไม้ต่างๆก็ยังดูสวยงามหรูหรานะครับเบาะปรับไฟฟ้าสีน้ำตาลเข้มนะครับแล้วก็ในโซนของด้านหลังก็กว้างขวางนะครับแล้วก็ตัวของแผ่น และสุดท้ายตัวแถวนั่งนะครับของแถวที่3ก็ยังพับแขวนได้เหมือนเดิม นี่เบรกมีตัวนี้เหมือนเดิมแต่ขายดีคนชอบเยอะป่ะเดี๋ยวไปดูราคากันดีกว่านะครับว่าเสน่ห์ของเขาจัดๆแบบนี้จัดไปอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ 2.4V ปี 2020 อีกต่างหากป่ะไปดูราคากันเลย สำหรับราคาครับคันนี้ปี 2020 อยู่ที่ 859,000 บาทครับมาทักกันมาได้เลยนะโทรมาครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0837777747 และ 0837777757 เราจะมีโมเดลตัวของ Fortuner ให้คุณเลือกนะไม่ว่าจะเป็นในตัวของ 2.4 2.8 หรือแม้กระทั่งตัว Legender หรือ TRD ก็ตามลองทักมาถามเพิ่มกันมาหรือไม่ก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้เดี๋ยวพนักงานเราติดต่อกลับไปวันนี้สวัสดีครับ